ค่ะพบกับครูเดียนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายงานชิ้นที่สองนะคะ ซึ่งในระดับม สี่ เนี่ยเราเรียนแบบในรูปแบบของ on demand ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะงานชิ้นที่สองค่ะไม่ยากเลยนะคะ ครูก็จะให้ทำเป็นในรูปแบบของ Photo Art ค่ะ ก็คืออาทำภาพทำตัวเองนะคะ เป็นงานศิลปะนะคะครูเดียก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ หาข้อมูลผลงานนะคะของภาพงานศิลปินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์นะคะ ในเว็บไซต์นะคะ เมื่อเราหามาได้แล้วนะคะ เราก็ทำตัวเองให้เป็นงานศิลปะ ก็คือจำลองตัวเองเป็นภาพผลงานศิลปะนั้นๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกในรูปแบบของ performance art ค่ะ ศิลปะการแสดงออกด้วยร่างกายนะคะ หรือถ้านักเรียนอาย นักเรียนสามารถเอาสิ่งของมาจัดวางได้นะคะ จะไปหยิบสิ่งของสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ มาทำเป็นงานศิลปะได้นะคะ เราก็ต้องหาภาพที่เราสามารถทำได้นะคะ ซึ่งงานชิ้นนี้ครูเดียอยากจะให้นักเรียนนะคะ หาวัสดุที่อยู่ภายในบ้านเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเดินทางออกไปนอกบ้านนะคะ พยายามใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่นะคะ หรือจะไปขอความช่วยเหลือจากคนในบ้านนะคะ ให้มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยก็ได้นะคะ เป็นการทำงานที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมนะคะ ไม่ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ให้มันสิ้นเปลืองนะคะ ใช้ตัวเองเป็นงานศิลปะนะคะ ก็เป็นศิลปะชนิดหนึ่งได้นะคะครูเดียมีตัวอย่างของรุ่นพี่นะคะ ปีที่แล้วนะคะ ที่รุ่นพี่ได้ทำไว้นะคะ ก็จะมีอยู่ท้ายคลิปนะคะ เป็นตัวอย่างภาพผลงานศิลปะนะคะ ชิ้นนี้ครูให้เลยค่ะ สิบ คะแนนค่ะ ในการทำงานถือว่าเป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะนะคะ ถ้านักเรียนมีอะไรสงสัยนะคะ นักเรียนสามารถทักหาครูได้เลยนะคะและก็การส่งงานนะคะ ให้นักเรียนส่งไว้ในกลุ่ม ไลน์ ค่ะ กลุ่ม ไลน์ ของเราที่เราได้สร้างไว้นะคะ เขียนเลยค่ะ งานชิ้นที่สองค่ะ ใส่ชื่อด้วยนะคะ ให้เครดิตภาพตัวเองด้วยนะคะ หวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะคะ Performance Art ค่ะ ศึกษารูปแบบผลงานศิลปินทางด้านงานศิลปะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์นะคะ เอามาทำเป็นงานศิลปะนะคะ ในงานชิ้นนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ